สวัสดีครับ ผมเปลวนะครับจาก Channel Thepboonnum Studio นะครับผม จริงๆ คลิปแนวนี้เนี่ยผมตั้งใจจะทำตั้งแต่ตอนที่ Apple เปิดตัว iPad รุ่นที่ 9 แล้วก็ iPad mini 6 ออกมาใหม่ๆเลยนะครับ คือผมตั้งใจจะทำคลิปแล้วก็ทำไปแล้วด้วย แต่ว่าไม่ลงดีกว่าลบดีกว่า เพราะว่า มันยังไม่ได้จับเครื่องจริงๆ ยังไม่ได้เห็นเครื่องจริงๆ โดยเฉพาะ iPad mini 6 นะครับ แล้วก็เนี่ยวันนี้ที่ผมทำคลิปอัดคลิปเนี่ยนะครับ เป็นช่วงที่ผมได้แวะไปที่ห้างโลตัสที่ภูเก็ตนะครับ แล้วผมเนี่ย หันไปเห็นในร้าน Banana IT มี iPad วางอยู่เต็มเลย แล้วก็ผมก็เห็นว่า เฮ้ย มี iPad mini มาแล้วนี่นานะครับ แล้วก็มี iPad gen 9 มาด้วยนะครับ ก็ได้มีโอกาสเดินเข้าไปดูลองเข้าไปจับ สิ่งแรกที่ผมรู้สึก ประหลาดใจ แล้วก็ผมรู้สึกตกใจเบาๆก็คือว่า ผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบ อุปกรณ์ device มือถือแท็บเล็ตที่ขนาดเล็กนะ โดยเฉพาะมือถือจะชอบมากนะครับ แต่ว่าตอนที่เห็น iPad mini ครั้งแรกเนี่ย ผมกลับรู้สึกว่า เออสวยดีนะ จับสบายมือดีนะ เบาดีนะ แต่ทำไมมันเล็กจังหน้าจอ ความรู้สึกของผมที่ผมเห็นมันเนี่ย ถึงแม้ว่าหน้าจอตามเทคนิคแล้วมันจะใหญ่ขึ้นถูกไหมครับ 8 นิ้วกว่าๆจากเดิมที่ 7 จุดเท่าไหร่สักอย่างโทษทีผมลืม ผมกลับรู้สึกว่ามันไม่ได้ให้ความรู้สึกที่ต่างกันเท่าไหร่ คือโอเคถ้าเอามาเทียบจะต่างแน่นอนนะครับ ดีไซน์ทุกอย่างจอ กับ iPad mini รุ่นที่ 5 รุ่นเก่า แต่ถ้าผมมองตัวมันเอง iPad 6อ่ะ mini 6อ่ะผมรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมมันเล็กจังเลยอ่ะนะครับ คราวนี้โอเคไม่เป็นไร เราก็ดูจอเราคิดว่าเอ้ยเราเคยคิดในหัวว่าจอมันจะต้องสวยขึ้นถูกไหมครับ จอก็ เรียกว่าโอเค เป็นจอที่ดี แต่ผมไม่ได้บอกว่ามันจะสวย เท่าไหร่ มันไม่ได้ให้ประสบการณ์ที่รู้สึกพิเศษเหมือนตอนที่ผมเห็นจอของ iPad ที่ตั้งอยู่ข้างๆคือ iPad gen 9 iPad รุ่นธรรมดานะครับ ผมไม่ได้รู้สึกว่ามัน ให้ความสวยที่ต่างกันขนาดนี้ นึกออกไหมโอเคจอมันดีกว่านะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ให้ความสวยถึงรู้สึกแบบ โหมันดึงดูดจังเลยอะอะไรเงี้ย ผมไม่ได้แค่ดู wallpaper ที่เขาเซตไว้อย่างเดียวนะผมพยายามดูรูปอื่นๆ ดูเข้าไปดูแอปดูอะไรเงี้ยหลายๆอย่างที่ผมดูอยู่ประจำก็รู้สึกว่ามันก็เป็นจอที่ดีนะ แต่ไม่ได้พิเศษอะไร และที่สำคัญที่สุดคือผมมาพูดในฐานะคนใช้งานด้านดนตรีนะครับ ผมลองเปิดโน้ตเลย เปิดเป็นโน้ตแบบ PDF เลย เปิดผ่านเว็บไซต์นี่แหละนะครับ เป็นโน้ตของโชแปงเป็นโน้ตเพลงเปียโนอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่ง เปิดปุ๊บแล้วก็ขยายจอเต็มที่ เปิดผ่านเว็บเบราว์เซอร์แล้วผมก็แบบซ่อนแถบเลย ซ่อนแถบ search หาเลยให้ทุกอย่างมันกว้างเต็ม max เต็มที่ของจอที่มันจะแสดงผลได้ โอเค ข้อดีของ iPad mini 6 ก็คือ อัตราส่วนหน้าจอเนี่ยมันเป็นเหมือน 4:3 มันคือเหมือนคล้ายๆกับเหมือนกระดาษไว้จดบันทึกใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเหมาะสมกับการดูกระดาษโน้ต มันจะเป็นพื้นที่แบบพอดีกับกระดาษโน้ตเพลง แต่ต่อให้มันสุดแค่ไหนก็ตาม คุณรู้เข้าใจไหมว่ามันเล็กมากเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูผมถ่ายมาด้วย มันเล็กอะยิ่งเราตั้งในระยะจำลองว่าเนี่ยเราตั้งบน stand โน้ตเปียโนแล้วนั่งเล่นระยะห่างประมาณเนี้ยอะไรเงี้ยคือ มันเล็กมันใช้งานไม่ได้ วัยเด็กอาจจะพอได้แต่เชื่อเถอะว่าถ้าเมื่อเด็กๆต้องเล่นโน้ตเพลงที่เยอะขึ้นยากขึ้น เด็กๆเองก็ค่อนข้างตาลายและปวดหัวแน่นอนครับ มันเล็ก มันคมสวยไม่เถียงแต่มันเล็กผมก็เลยรู้แล้วว่าอ่ะ งั้น iPad Gen 9 ก็ ยิ่งน่าสนใจเข้าไปอีกในความคิดผมจากที่ผมมองว่าด้วยราคาอะไรมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับด้วยความจุ เริ่มต้นที่ให้มา 64 กิกเลยเนี่ยผมคิดว่า มันน่าสนใจแล้วนะแต่ก็คิดว่ามินิใหม่ของใหม่ก็ต้องน่าสนใจกว่า กลับกลายเป็นว่าแบบผมถอนความรู้สึกนั้นออกเลยนะครับไม่จบแค่นั้น ลองเขียนด้วยเพราะคิดว่าโอเคแล้วต่อไปเราซื้อแท็บเล็ตเราก็อาจจะได้ใช้งานมันบ้างในพวกอย่างนั้นนะครับการเขียนการแต่งหน้าปกคลิปอะไรเงี้ยเราอาจจะได้ใช้บ้าง ลองเขียนดูเริ่มจาก iPad mini ก่อนเลยมันใช้คู่กับปากกา Apple Pencil รุ่นที่2นะครับเขาก็ติดไปอยู่ข้างๆเลยติดไว้กับตัวเครื่องเป็นแม่เหล็กผมก็ดึงมาใช้งานเลยเขียนไปปุ๊บโอเค เขียนใช้ได้ยังไม่ได้ลองวาดแต่ลองเขียน ก็โอเคดีเพราะว่าจออะไรนะเขาเรียกกระจกชั้นจอมันจะติดกันพอดีเลยมันจะเขียนแล้วรู้สึกว่าไอ้ปลายปากกาของมันน่ะจะติดอยู่กับผิวจอแล้วเขียนแล้วเหมือนเราเขียนบนกระดาษ feeling มันจะประมาณนั้นแต่มันก็ไม่ได้เขียนดีมากเหมือนถ้าใครเคยใช้ iPad Pro ไม่ว่าจะเป็น Pro รุ่นเก่าๆที่มีปุ่มด้านหน้าจะเป็น Pro ใหม่ๆมันต่างกันมากแน่นอนครับ มันไม่ได้ดีขนาดที่คิดว่ามันจะเป็นตัวแทนของ iPad Pro ได้ มันไม่เป็นอย่างนั้น และแน่นอนว่าพอไปลองเขียนในฝั่งของ iPad รุ่นที่ 9 iPad รุ่นเริ่มต้นที่ใช้คู่กับปากกา Apple Pencil รุ่นที่ 1 ไม่ได้รู้สึกต่างกันเท่าไหร่โอเคลักษณะดินสอมันต่างกันอยู่แล้วนะครับจับมันรู้สึกรู้เลยว่าต่างกันความสะดวกในการเสียบชาร์จการติดแม่เหล็กมันต่างกันแต่เอาพูดถึงการเขียนการใช้งานเนี่ย ไม่ได้รู้สึกต่างกันเท่าไหร่ ถ้าไม่ได้มองชั้นจอแบบอะไรเงี้ยนะแบบคือเขียนแบบมองเราเขียนแบบถือแบบปกติแล้วก็เขียนนะครับเนี่ยผมมี iPad ตัวนึงอยู่ของภรรยาผม iPad รุ่นเริ่มต้นเหมือนกันแต่ว่านี่เป็นรุ่นที่น่าจะเป็น iPad Gen 6 นะครับนี่ตัวนี้ นี่ ที่กล้าพูดเพราะว่าผมพยายามผมก็เปรียบเทียบกับตัวนี้ได้อยู่ แม้ว่าตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มีสัดส่วนหน้าจอที่เท่ากับ iPad Gen 9 แล้วนะอันนี้มันจะเล็กกว่านิดนึงก็คือสัดส่วนอยู่ขนาดหน้าจออยู่ที่ 9.7 นิ้วแต่ถ้า iPad Gen 9 รุ่นใหม่ที่ขายอยู่ปัจจุบันนะครับอยู่ที่ 10.2 นิ้วซึ่งก็ใหญ่กว่านี้อีกนิดนึง แล้วแน่นอนครับมันใหญ่กว่า iPad mini 6 แน่นอน นี่ขนาดรุ่นเก่าๆเวลาจดอะไรเยอะๆหรือว่าดูรายละเอียดอะไรเยอะๆเนี่ย เปิดโน้ตเพลงมายังไงมันก็ work กว่ามันโอเคกว่าแน่นอนนะครับดูคอร์ดเพลงดูเนื้อร้องเล่นกีตาร์อะไรเงี้ยตั้งห่างๆนิดนึงอะไซส์แบบเนี้ยมันคือใช่ปากกานี่ไง Apple Pencil รุ่นที่ 1 เนี่ย ก็โอเคนี่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ การเขียน ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีอะไรเป็นนัยสำคัญที่ เนี่ย ก็เขียนได้ปกติเนี่ยแล้วก็ยิ่งติดฟิล์มที่เป็นฟิล์มเหมือนผิวกระดาษ Paperlike อะครับ ก็เขียนได้แบบโอเค ผมไม่ได้รู้สึกว่ามันต่างกับ การใช้ Apple Pencil รุ่นที่ 2 เขียนบน iPad mini 6 เลย นะครับ อาจจะมีบ้างนิดนึงแต่ผมไม่ได้มองว่ามันเป็นนัยสำคัญ และย้อนกลับมาในด้านของคนที่ใช้งานด้านเหมือนผมอะ คุณจะเอาไปดูโน้ต เปิดโน้ต เปิดเนื้อเพลง เปิดคอร์ดเพลง หรือแม้กระทั่งเอาไปใช้งานทำเพลง แม้ชิปประมวลผลจะต่างกัน แม้อายุการใช้งานของชิป iPad mini 6 ดูจะได้ภาษีที่ดีกว่า แต่ ความแรงระดับเนี้ย ณ วันเนี้ย หรือปีนี้ หรืออีก 2 ปีข้างหน้า มันยังใช้งานแอปดนตรีได้แน่นอน อย่าง BandLab 100% ผมกล้าการันตี ไม่ว่า BandLab จะมีการอัปเดตอะไรใหม่ก็ตาม ยังใช้ได้อยู่ GarageBand เองที่เป็นแอปของ Apple เองที่อาจจะเป็นแอปทำเพลง ที่ advance ขึ้นมาหน่อย ก็ใช้งานได้แน่นอน ผมก็เลยรู้สึกว่า งั้นราคา ที่ต่างกัน เกือบ 5,000 เนี่ย 5,000 ไม่ใช่เกือบ 5,000 ที่ต่างกัน 5,000 6,000 เลย แล้วได้ความจุเท่ากันด้วยนะ ราคาเริ่มต้น iPad mini Gen 6 นะครับ ถ้าใครยังไม่ทราบราคา 17,900 ความจุ 64 กิก iPad Gen 9 รุ่นเริ่มต้น ราคา 11,400 คุณจะได้ความจุ 64 กิกเท่ากัน แค่ความจุกับราคาคุณเลือกอะไรล่ะ เป็นผมก็ต้องหยิบ Gen 9 มา เพราะ ถ้าเราไม่ได้คนที่ชอบความสดใหม่ของหน้าตาอุปกรณ์อะไรเงี้ยนะครับ เราไม่ได้แคร์เรื่องของการที่แบบถ้าถือเป็นแนวนอนจะมีลำโพงสตูดิโอเราแค่แบบเน้นใส่หูฟัง ซึ่งมันมีรูหูฟังเหมือน iPad เนี้ย iPad ของอันนี้ก็มีรูหูฟังอยู่ ซึ่ง iPad Gen 9 ที่เพิ่งขายก็มีรูหูฟังเหมือนเดิมนะครับ เราก็เสียบหูฟังฟังได้ง่าย พอร์ตชาร์จก็ชาร์จไป หรือต่ออุปกรณ์อื่นผ่านตัวกลางได้อีกด้วย ใช้หูฟังมอนิเตอร์ หูฟังฟังเพลง ฟังแบบไว้สำหรับ mix เสียงก็ใส่ได้ทันที ไม่ต้องผ่านหัวแปลงใดๆทั้งสิ้นไม่ต้องซื้อเพิ่ม อะไรแบบนี้ หรือแม้แต่คุณจะซื้ออุปกรณ์เพิ่ม ที่สำคัญอย่างเช่นคีย์บอร์ด ตอนที่ในช็อปเมื่อกี้ที่ผมไปดูเนี่ยiPad Gen 9 เขาจะมีการติดไว้กับคีย์บอร์ดของ Apple นะครับ เป็นเคสคีย์บอร์ดอันนี้ผมไม่มีนะ iPad Gen 9 สามารถต่อคีย์บอร์ดของ Apple ได้นะครับ เป็นคีย์บอร์ดรุ่นที่ 1 นะครับ ซึ่งคุณคิดดีคีย์บอร์ดรุ่นที่ 1 รู้สึกว่าราคาอยู่ประมาณ 3-4 พัน คุณซื้อ iPad 9 รุ่นเริ่มต้น 11,400 บวกกับคีย์บอร์ดอีก 4,000 มันก็อยู่ rate ประมาณ 15,000 16,000 ซึ่งก็ยังไม่เท่ากับราคา iPad mini 6 เครื่องเปล่าๆด้วยซ้ำ และเช่นเดียวกันถ้าอยากใช้ Apple Pencil ทั้ง iPad mini 6 แล้วก็ทั้ง iPad Gen 9 เราก็ต้องซื้อเพิ่ม iPad Gen 9 จะซื้อได้ถูกกว่านิดนึง เพราะเป็น Apple Pencil รุ่นที่ 1 iPad mini 6 ราคาก็อาจจะสูงอยู่แล้วเกือบ 20,000 อยู่แล้ว ซื้อ Apple Pencil ราคา 4-5,000 หรือประมาณ 4,000 โทษทีผมจำราคาเป๊ะๆไม่ได้ แต่มันจะแพงกว่ารุ่นที่ 1 นะ Apple Pencil รุ่นที่ 2 มันจะแพงกว่า มันก็จะบวกราคาขึ้นไปอีก แถมiPad mini ก็ไม่สามารถต่อ รู้สึกว่าต่อไม่ได้นะ ต่อ ต่อผมจำไม่ได้ว่ามันต่อคีย์บอร์ดของ Apple รุ่นแรกได้ไหม นะครับอาจจะต้องไปซื้อคีย์บอร์ดบลูทูธแยกอันนี้ก็อาจจะมีขายนะไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่เท่าไหร่แต่ผมแค่มองว่าเนี่ย cost ที่คุณจ่ายไปมันจะอัดเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆแล้วมันจะเริ่มต่อกันเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นเข้าไปเรื่อยๆแล้วถ้าคุณมานั่งดูสิ่งที่คุณทำงาน หรือคุณเอาไปใช้งานง่ายๆแค่การนั่งดูหรือตั้งดูโน้ตหรือตั้งอะไรที่มันต้องห่างๆหน่อยเนี่ยในขณะที่คุณทำกิจกรรมต่างๆหรือทำงานอยู่เนี่ย ความใหญ่ของหน้าจอยังคงได้เปรียบ แม้ว่าจอ iPad mini จะ ดูมันดีกว่า แต่ผมบอกเลยว่า จอมันยังไม่ได้เทพที่สุดในราคาขนาดนี้ยิ่ง Xiaomi ออกมาออก Mi Pad 5 มาใช่ไหมถ้าผมจำชื่อไม่ผิดหรือแม้แต่ของ Samsung เองที่ออกแท็บเล็ตใหม่ๆออกมาเรื่อยๆในราคาเท่าๆกับ iPad mini 6 เนี่ย ความสวยงาม จอของแบรนด์ฝั่ง Android ฝั่งนั้นดีกว่าเยอะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็เลยมองว่า ถ้าคุณเป็นคนที่ ใช้ Android อยู่ นะครับแล้วคุณไม่ได้แคร์ เรื่องของ Ecosystem อะไรทั้งสิ้นพวกคุณใช้ Android อยู่คุณไม่ได้แคร์เรื่องของการที่ต้องไปลองใช้แบรนด์ Apple หน่อยคุณไม่ได้แคร์สิ่งนั้นคุณแค่อยากได้แท็บเล็ตดีๆสักอันหนึ่งคุณแค่รู้ว่าแท็บเล็ตของ iPad พวก iPad เนี่ยเป็นแท็บเล็ตที่ดีเรายอมรับเรื่องนั้นแต่ว่า เอ๊ะถ้าไปซื้อ iPad mini ราคาเท่านี้หุยไปซื้อ Mi Pad ดีกว่าไหมวะราคาถูกกว่าตั้งเยอะได้ความจุมากกว่าด้วยได้แรมมากกว่าอะไรเงี้ยนะครับหรืออะไรก็ตามแต่ครับของแถมมันจะเยอะกว่าด้วยซ้ำ ผมก็แนะนำว่าคุณไปฝั่งนู้นดีกว่ายิ่งคุณเอาไปใช้งานในเชิง entertainment ดูคลิปดูอะไรหรือดูเกมหรือเล่นเกมอะไรเงี้ยดูสีสันจอให้มันแบบไหลลื่น ไปดู Android ดีกว่าครับแต่ถ้าเรามาดูสำหรับพวกเราเหมือนผมที่โอเคยังไงเรายังคงจะต้องใช้ ecosystem ของ Apple อยู่ การที่ผมใช้ iPhone อยู่ iPhone มันก็ไม่ได้ทำให้ผมสะดวกหรือสบายใจขึ้นที่ iPad mini 6 มันเป็นพอร์ต USB Type C เหมือนมือถือ Android อื่นๆ มันไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกว่ามันโอเค เพราะก็ผมใช้ iPhone อยู่ ผมก็มีสาย Lightning ตั้งเยอะตั้งแยะ แล้วยังไงต่อก็ต้องซื้อเพิ่ม จะต่ออุปกรณ์ sound card อุปกรณ์ทำเพลงคีย์บอร์ดใบผมก็ต้องซื้ออุปกรณ์ซื้อ hub เพิ่มอยู่ดี หรืออะไรเงี้ยนะครับ แม้อาจจะซื้อถูกกว่าบ้างในบางแบรนด์ซื้อแบรนด์อะไรเงี้ยแบรนด์อื่นๆที่ราคาถูกๆ อาจจะหาได้มากกว่า แต่แล้วไงก็ในเมื่อราคา iPad mini มัน ตัวมันเองแค่ตัวมันอย่างเดียวอะไม่รวมเคสไม่รวมติดฟิล์มอีกนะ มันก็สูงแล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ผมถ้ามีโอกาสผมจะซื้อ iPad Gen 9 ไว้ทำงานเพลง ไว้เปิด โน้ตดูไว้สอนออนไลน์อะไรต่างๆ แน่นอน ส่วนตัวผมมองแบบนั้น นะครับผม แต่ก็คิดว่าถ้ามีโอกาสถ้าได้ซื้อนะ ก็คิดว่าจะเอามาทำรีวิวในอนาคตข้างหน้า แต่ตอนนี้ลงทุนกับ iPhone 12 mini ไปแล้วนะครับนะเดี๋ยวมาทำรีวิวให้ดูว่าทำไมถึงซื้อ 12 ทั้งที่ 13 mini ก็กำลังจะมานะครับ แต่ที่แน่ๆเอาแล้วง่ายๆนะครับ เรื่องของราคานี่แหละครับ ที่มันดึงผมไปให้ตัดสินใจซื้อนะครับ แต่โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันนะกับเจ้า 12 mini ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเผื่อใครกำลังลังเลอยู่แล้วก็ทำงานในสายที่ผมกำลังทำอยู่ หรือกำลังวางแผนจะเอา iPad มาทำงานในแบบที่ผมกำลังทำ หรือที่ผมเคยใช้สอนทำงานเพลงใน BandLab อะไรเงี้ย ผมเชียร์ iPad Gen 9 ครับ โอเค จบ วันนี้ไปละ สวัสดีครับ